โคตรสวยเลยแต่โคตรโหดเลย กูจะบ้าตาย
เลยดั้นด้นมา
Do you hear the buzz between the birds and bees? It's in the air, blowing through the trees. Something here no longer feels the same.
เลยได้ที่หกสิบโลนะ
เออ เขาบอกไกลนะ
ไกลนะเออไกลนะไกล
แล้วทางมันชันไหมพี่
เอาเรื่องเหมือนกัน
เหรอ
ใช่
อันตรายไหม
ถ้าถ้า motorcycle ขับก็ได้นะ
เหรอ
เออแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาไปกลับก็มีสองชั่วโมงอ่ะ
อืมไม่รวมถ่ายรูป
อืม อืม
ถ้ารวมถ่ายรูปก็สาม
ใช่
แฟนผมจะร้องไหม
ฮะ ลองลองลองผมว่า
มันมาถึงนี่แล้วไง
ต้องไปใช่ต้องไปต้องไปต้องไปเลยนะ
ถ้าไม่ไปเลยดั้นก็คือเหมือนมาไม่ถึงน้ำหนาว
ใช่จะมีคนถ่ายรูปให้เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่เขาถ่ายรูปให้มันจะมีจุดถ่ายรูปเป็น
เหรอ
มีจุดใครหมายของมันอยู่ตรงนั้น
เลยดั้นคือสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ที่กำลังฮิตในช่วงนี้ เส้นทางห่างจากโบเรลิสวิลเลจประมาณ ห้าสิบเก้า กิโลเมตรครับทุกคน เส้นทางเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย เมื่อกี้ไปคุยกับพี่อาร์ตมา เขาบอกว่าถ้ามาน้ำหนาวเนี่ย ต้องไปให้ถึงเลยดั้น ไหนๆก็มาแล้ว เพราะว่า
เส้นทาง
เราคงไม่ได้มาบ่อย แต่ว่าเส้นทางเนี่ย
เส้นทางเป็นยังไงคะ
เส้นทางทางพี่อาร์ตและน้อง พนักงานก็บอกอยู่นะว่า เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องแปลว่า
เราก็เลยถามพี่อาร์ตว่า พี่อาร์ตว่าน้องป๊อปจะร้องไหม พี่อาร์ตบอกว่าร้อง
ลองลองลอง
นั่นแหละค่ะแล้วพี่แบงก์ก็มาเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็ยังพูดจนถึงตอนนี้อยู่และถามว่าเราจะอยากไปเพิ่มขึ้นไหม
อยาก
<laughs>
ก็เดี๋ยวรอรอดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะวันนี้เราจะไปลุยเลยดั้นกัน
มาก
บรรยากาศของรีสอร์ทพี่อาร์ตเนี่ยมันสวยมันดีมันเลิศมากเลยทุกคน จนทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยคิดว่าเส้นทางที่จะไปเลยดั้นน่ะมันก็คงจะไม่ยากเว้ยแต่หลังจากนี้เนี่ยแหละที่น้องป๊อปจะได้รับประสบการณ์เดินทางไกลครั้งแรกที่บันเทิงกันเลยทีเดียว แหม่เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
Do you hear the buzz between the birds and bees? It's in the air, blowing through the trees. Something here no longer feels the same. The two of you were trying to hide in the shade of the Tree on the other side, darkness could never hide your beauty from my eyes. Oh, oh, caught on fire with desire, turn our backs to the sun. Oh, oh, used to hold you so close, now we looked like one. Uh.
หลังจากที่เราออกจากโบเรียลิสวิลเลจมาสักพักนะคะ อากาศดีมากๆ อากาศเย็น มีแดดแต่ว่าไม่ค่อยร้อนค่ะ และนี่ก็เป็นประสบการณ์เดินทางไกลครั้งแรกของป๊อปด้วยมอไซค์นะคะ แถมตอนนี้ยังอยู่บนภูเขาด้วย ตื่นเต้นทุกโค้งเลยค่ะ ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะถึง พี่แบงก์ก็บอกว่า ห้าสิบ กิโล แต่มันก็นานนาน
Just move and sway, just move and sway. Let the spirit take you away. Oh, oh, caught on fire with desire under sheets of the sun. Oh, oh, I was holding you so close that we looked like one. Moonlight stole your heart.
แต่ระหว่างทางตื่นเต้นทุกโค้งค่ะ ไม่มีช่วงไหนที่ง่วงเลย สังเกตจากคลิปได้เลยนะคะว่าป๊อปจะชะโงกหัวดูถนนกับพี่แบงค์ทุกโค้ง ว่าจะมีหลุมไหม แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นโค้งที่ชันขนาดไหน ที่สำคัญนะคะ ระหว่างทางได้คิดค้นวิธีนั่ง นั่งอย่างไรไม่ให้ปวดตัวและสบายที่สุด มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มีกิจกรรมให้คิดตลอดทางเลย
Uh. We are our ship searching for love ashore. Hearts are now anchored, we're searching no more. Braving our way through the darkest of night, dressed in the skin of your luminescent light. We are our ship searching for love ashore. Hearts are now anchored, we're searching no more. Braving our way through the darkest of night, dressed in the skin of your luminescent light. We are our ship searching for love ashore. Hearts are now anchored, we're searching no more. Braving our way through the darkest of night, dressed in the skin of your luminescent light. Oh, moonlight stole your heart before our love could even share a spark.
Hold on until you see the sunrise. I'm standing there waiting with fire burning in my eyes. Moonlight stole your heart before our love could even shed a spark.
โค้งทางมาเลยได้แล้วโคตรน่ากลัวหนูไม่ง่วงเลย
อ่าใช่
แล้วพี่เป็นไง
พี่ก็กลัว
แล้วพามาทำไมเนี่ย
Fire burning in my eyes.
และแล้วตอนนี้เราก็เลี้ยวขวาเข้ามาสู่ปากทางไปเลยดั้นแล้วนะครับทุกคน เส้นทางเนี่ยก่อนแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามีความชันนะครับและความโค้งเนาะทั้งชันขึ้นชันลงนะครับโค้งหักศอกก็มีนะถือว่าเอาเรื่องแต่หลังจากนี้เนี่ยจะหนักกว่านั้นอีกครับเพราะว่าทางไปเลยดั้นนะครับเป็นทางสองเลนเนาะและที่สำคัญเลยเนี่ยทางค่อนข้างที่จะขรุขระเอาเรื่องเลยนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าทางจะไม่ได้ขรุขระแบบเป็นดินล้วนๆนะแต่ว่าถนนก็ค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับทำให้ต้องใช้สมาธิพอสมควรเนาะแล้วก็ไม่ควรที่จะขับรถเร็วเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารถที่สวนมาข้างหน้าเนี่ยเขาจะมาเร็วหรือมาช้านะโดยเฉพาะการที่เราขับ motorcycle มาเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องเลยจริงๆทุกคน หลังจากที่บิดมาเหงื่อแตกทั่วมือเลยนะครับทุกคนใจผมนี่แป้วไปเลยเพราะว่าพาแฟนมาด้วยแล้วทริปแรกเนี่ยโคตรโหดเลยนะแต่สิ่งที่รอเราอยู่เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทุกคนผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบขี่ motorcycle นะแต่สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดเลยเนี่ยก็คือการที่ได้เจอวิวเว้ยทุกคนวิวทางไปเลยดั้นนี่มันโคตรสวยเลยผมนี่แบบมองไปสองข้างทางคือมันมีแต่ภูเขาอะ ภูเขาที่แบบเราสามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะว่าจุดที่ผมเนี่ยขับมาแล้วเจอเนี่ยมันเป็นยังไงนะ โดยเฉพาะจุดที่ผมกำลังจะเลี้ยวขึ้นไปเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นภูเขารอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา แบบ โคตรดีอ่ะ มา มารอดูกันว่ามันจะดีขนาดไหน
ทำทำไมวะ
แม่งโคตรสุด เหี้ยสวยมาก สวยไหม
ไหวใจใจจะวาย ตอนลงฉันเดินลงนะ
และนี่ก็คือวิวระหว่างทางที่เรากำลังไปเลยดั้นนะ โคตรสวย
สวยมากแต่หวาดเสียวสุด
คือแบบ สวยมากอ่ะ มองเห็นภูเขา
ๆทุกอันเลย
ภูเขาอันนั้นน่ะที่เขาเป็นฟูจิเมืองไทยอ่ะ
อ่ะฮะ
เออแบบเชี่ยแม่งเห็นเยอะมากอ่ะ
แต่ในเชิงนี้จะเห็นปะ น่าจะไม่เห็นแต่เนี่ย เห็นหมดทุกอันเลยอะ ฝั่งนู้นก็มีอะ รีวิวทางขึ้นนะคะ บอกเลยว่าตอนลงอ่ะไม่ลงด้วยแน่ งงมาก อันนั้นคือทางที่เรามาทางถนนปกติ แล้วอยู่ๆคนขับเราก็คือ นี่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  โอ้โห คือมันชันอยู่นะ
ธรรมชาติคือสิ่งที่ก่อเกิดมาก่อนที่เราจะมาอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราก็ควรที่จะช่วยรักษามันไว้ เพื่อให้คนรุ่นต่อไปเขาได้เห็นความงดงามเหมือนที่เราได้เห็นแบบนี้ เส้นทางไปเลยดั้นผมยอมรับเลยว่ามันโหดมากสำหรับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขับขึ้นเขาลงเขาบ่อยนัก แต่ผมก็รู้สึกประทับใจและรู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้มาค้นพบวิวที่สวยงามแบบนี้ พร้อมกับได้รูปสวยๆกับแฟนของผม ใครที่กำลังไปเลยดั้นนะครับ ผมแนะนำเลยว่าอย่าลืมจอดที่ตรงนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่ตรงนี้เป็นของใครนะครับ ถ้าเกิดเจ้าของที่เข้ามาเห็นผมก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตที่จะถ่ายคลิป เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำของผมในช่องหมาป่าเดินทางครับ ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งสำคัญในการเดินทาง นอกจากจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว มันคือประสบการณ์ที่เราได้ระหว่างทางด้วยเช่นกัน หลังจากที่ผมเริ่มขี่ Harley Davidson Nightster ผมก็ขออวยรถคันนี้หน่อยนะครับว่ามันไปได้ทุกที่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขา ลงเขา ถนนลูกรัง โดยเฉพาะการที่มาเลยดั้นแบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าถ้าในอนาคตผมได้รถในฝันของผมอีกคันหนึ่ง นั่นก็คือ Harley Davidson Road King แต่งแบบชิคาโน่สวยๆ แฮนด์โหนๆเลย ผมจะกล้าเอาชิคาโน่มาลุยกับทางแบบนี้หรือเปล่า หรืออาจจะถอยกลับไปเลยก็ได้ และต่อจากนี้เราก็จะถึงเลยดั้นกันแล้วครับทุกคน ไปรับชมบรรยากาศในเลยดั้นกันเลย
กูจะบ้าตาย
และแล้วเราก็มาอยู่ที่เลยดั้นนะครับผมลานหินมหัศจรรย์
ทางน่ะมหัศจรรย์ <laughs> หนทางที่มานะ ไม่ไหวสุดๆนี่น่ะหรือที่บอกว่าจะให้ไปด้วยทุกทริป พามาทริปแรกคือ ทางน่ากลัวมาก
คือเลยดั้นมันเป็นกระแสไงช่วงเนี้ย แล้วก็เอออยากพาแฟนมาถ่ายรูปสวยๆเนาะ แต่ก็ นั่นแหละครับ พนักงานเขาเตือนเราว่า เฮ้ย ทางมันโหดนะพี่อะไรเงี้ยเราเอ้ยมันได้อยู่อะไรเงี้ยโอ้โห มาถึงแม่งกูจะบ้า
เอารูปที่เขาถ่ายแบบสวยๆ art art มาล่อ
แต่รูปสวยจริง
รูปสวยค่ะยังนี่ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะนี่ต้องพัก พักแบบว่าพัก
พักฟื้น
พักร่างกายก่อนที่จะต้องไปเริ่มถ่ายรูปตอนแรกที่มาจากจากขอนแก่นมาถึงรีสอร์ทพี่อาร์ตอะก็คือโฟกัสไปที่วิธีการนั่งองศาการนั่งว่าเออเราจะนั่งยังไงให้เราสบายเราจะนั่งยังไงให้เราแบบไม่เมื่อยให้เมื่อยน้อยที่สุดใช่ไหมแต่พอออกจากพี่อาร์ตมามาถึงที่นี่นะคะลืมไปเลยวิธีการนั่งใดๆต้องคอยลุ้นทางแบบทางข้างหน้าน่ะ ถ้าเกิดว่าดูในคลิปในในในมุมของข้างหลังอะจะเห็นตัวของฉันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเพราะว่าอยากดูทุกโค้ง
ข้างหน้าเป็นยังไง
ว่า ใช่ว่าฉันจะฉันจะต้องเตรียมตัวอย่างไร
ข้างหน้า ข้างหน้ากูจะรอดไหม
ฉันจะต้องทรงตัวแบบไหนแล้วคือแบบ ส่วนใหญ่เขามานี่คือ feel
เอนดูโร
รถ รถแบบ แล้วดู
Nightster เก้าเจ็ดห้า ไปได้ทุกที่
ก็คือถ้าชวนแก๊งมาแก๊งไม่มาด้วย
ยกเว้นที่ที่ไปไม่ได้ และนี่ก็คือพี่ๆจากสระบุรีใช่ไหมครับ
ครับผมมาจากสระบุรีครับ
โห นี่เป็นทริปมากี่วันครับ
อ่ามาเสาร์อาทิตย์แค่แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าวันจันทร์ทำงานนะ
อ๋อ มาเสาร์อาทิตย์ พักผ่อน
ครับ
พักผ่อนเบาๆสระบุรีน้ำหนาวนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์ที่ที่ไหนนะ อ่าลานกางเต็นท์เอกชนติดติดกับน้ำหนาวอะครับเออจองไว้แล้วล่ะมากันมาเก้าคัน
อ๋อ เก้าคัน
ครับเก้าคันเนี่ยที่จอด
โอ
จอดเรียงรายกันอยู่ต้รงเนี้ย
สุดยอด รถผมอะอันนั้นอะรถผมเป็น <laughs> cruiser ไง
อ๋อ
เป็น cruiser
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเออเดินเดินเดินมาดูเออ
<laughs> คันเล็กๆ
ว่าว่าว่า harley มาแล้วล่ะ
โอ้โหพี่ อันเนี้ยคือทริปแรกของแฟนผม
เหรอครับโอ้โห
ใช่เดินทางไกลคือผมก็คิดว่ามาน้ำหนาวเนาะมันก็คงแบบ
อืม
ไม่ไม่โหด
แล้วแล้วลักษณะที่ที่เข้ามาในเนี้ยใครใครเป็นคนบอกให้เข้ามา หรือว่าอยากอยากมาดูว่ามันมันเป็นยังไง
อ่า ตอนแรกผม plan เนาะว่าอยู่ที่แถวน้ำหนาวมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็มีที่นี่ด้วย แล้วบังเอิญเหมือนวันสองวันที่แล้วอ่ะมันมีกระแสใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ที่แบบคนถ่ายรูปสวยมากช่วงนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ต้องมา
อืมใช่ใช่
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็มามาด้วย คือไม่รู้จักเลยนะเพื่อนชวนเขาบอกว่าเป็นแหล่งที่เขาถ่ายรูปกันสวยมากเลย
ครับ ครับ
พอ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 มาเห็น ก็ลักษณะว่าต้องต้องต้องหามุมเอาเนาะ
อ่า
มันมันต่างจากไอหินปุ่ม ที่ภูหินร่องกล้าเคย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 เดินเข้าไปไหม
อืม ครับ ยังเลยพี่
ยังใช่ไหม
ใช่ใช่
ลักษณะจะคล้ายๆเป็นหินทรายแบบเนี้ย
ครับ
แต่อันนั้นจะไม่ใช่หินแบบแบบที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเงี้ยมันเป็นลานหินปุ่ม
อืม อ๋อ
มันจะเป็นตุ่มตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาอยู่ที่ภูหินร่องกล้า
อืม อ๋อ
ถ้ามีโอกาสแนะนำไป
ผมว่าเสน่ห์ของการเดินทางด้วย motorcycle อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆชาวสองล้อด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะขี่รถยี่ห้ออะไร กี่ซีซี ราคาเท่าไหร่ ท้ายที่สุดแล้ว เราก็อยู่บนถนนเส้นเดียวกัน
ได้นะครับผมสามสองหนึ
และเราก็สามารถ่
ง
สร้างมิตรภาพดีๆต่อกันได้ ยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู สระบุรีนะครับ
อนุญาตให้นำไปลงได้ สระบุรีนะครับสระบุรี
<laughs>
เดี๋ยวเย็นนี้พี่ไปตัดตะไคร้ให้
<laughs>
ติดตามให้ ครับครับเช่นกันครับ
ค่ะ <laughs>
เมื่อกี้ก็เจอพี่ๆกลุ่ม บี เอ็ม ดับเบิลยู จากที่สระบุรีเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลยดั้นแล้วครับทุกคน นี่คือป้าย เดี๋ยวเราจะลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกัน
เขาบอกว่ามีมุมยอดฮิตด้วยนะคะ
มุมมหาชนที่ต้องรอคอยประมาณ แปดร้อย ปีถึงได้ถ่าย
เวอร์อันนั้นเวอร์เกินเอ้ยเธอดูข้างล่างแค่นี้ก็โอเคละ ฉันว่าเดี๋ยวจะให้พี่แบงค์ถ่ายรูปให้นะคะเราก็จะได้มุมมหาชนใหม่
เออ
เพราะว่า
เดี๋ยว
พี่แบงค์เป็นตากล้อง มีอุปกรณ์เยอะ
เดี๋ยวให้ดูให้ดูวิวข้างๆข้างล่าง เดี๋ยวให้ดูวิวข้างล่าง นี่ยังแจ๋วยังแจ๋วยังแจ๋ว
ดีไม่มีน้ำเนาะ
คือเราดูพี่แกชื่ออะไรวะบาส
พี่บาส
พี่บาสโกเวนโกเว้ย ตอนที่แกมาเที่ยวแล้วเจอน้ำท่วม
ไม่มีคนเลยนะ
<laughs> ไม่มีคน แต่ตอนนี้คือแบบ คนอย่างเยอะ แล้วยังสวย เอาเรื่อง เอาเรื่องคุ้มไหม
คุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้มารอบเดียวเนาะ
ได้อยู่เนาะ โอ้โห <laughs> อ่ามีน้องเขาแนะนำนะครับ มุมไฮไลท์ เดี๋ยวตามน้องเข้าไปกัน ขึ้นได้ไหมล่ะ
ต้องไปไหนแล้วรอก่อน
น้องไปทางนู้น
รอก่อน
น้องบอกตามผมมานะพี่ สบายสบายดี ทางไหนครับวัยรุ่น
โอ้ยใช้ความสามารถอยู่นะ
เข้าไปต้องเก่งเก้าเลย
ต้องมีผู้นำทางว่ะ ฮึส ฮึสฮึส ฮึสฮึสระวังนะ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรเธอเธอไปเลยเธอไปเลย
อ่า ระวังลื่นด้วย นั่นนะครับทุกคน
มุมจะเป็นแบบ
ด้านหลังก็คือ เลยดั้นมุมยอดฮิตที่เราเห็นรูปกันนะ แต่เราจะเข้าไปถ่ายที่ไม่รู้ว่าจะได้รูปแบบคนอื่นเขาหรือเปล่า
แต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ผมเป็นไกด์ที่นี่
เอาเหรอครับ
เดี๋ยวขอมือถือพี่
อ๋อ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้พี่เขาถ่ายเขาพวกเขาหมด
โอ้ขอบคุณ
น้องน้องชื่อ
ว่า
มากค่ะ
อะไร
น้องอีทครับพี่
น้องอีท
น้องอีทอ่า
ใช่ครับ
เผื่อมาเลยดั้น
อยู่ที่นี่ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามาเลยดั้นติดต่อน้องอีทได้นะครับ
เบอร์เบอร์โทรก็มี
<laughs> อ่า เบอร์อะไร เบอร์อะไร
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามสี่สาม
สามสี่สาม
เจ็ดสามสองหกเลยพี่
เจ็ดสามสองหก
ครับ
น้องอีท
ครับ
เดี๋ยวเรามารอดูฝีมือน้องอีทกัน
ใช่พี่
<laughs>
When you're tired and worn
เดี๋ยวขอพิงตรงนี้ก่อน เออ
and you feel like you can't go on, I'll be there to put one foot in front of the other. When you've lost your way, oh, the first time your heart breaks, I'll pick up the pieces.
ทำไมเขาถึงเรียกว่าเลยดั้น
เออ
เพราะว่าฝั่งฝั่งหน้าผาฝั่งนู้นจะเป็นเขตเลยที่ฝั่งนี้จะเป็นเขตเพชรบูรณ์อะ
อ๋อ มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม
เลย
ใช่
มันอยู่ระหว่าง
กั้นไหม ไม่ใช่แบบ
เขตเลย
อ๋อ
ดันด้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เลยดั้นไง เลยดันด้นมา
ฉันว่าใช่ ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ เ
ใช่
เลยเลยมันใช่
ฮ้ยจริงเหรอ
ก็
ดันด้นเหรอ
ก็ดันด้นนะที่เดินลำบาก
มันดันมาจะ เออ มัน <laughs> ก็เดินลำบากไงดันดน
<laughs>
<laughs> เลยดันดน
Every right. Ooh, I'll be there for you. When your heart finds a home, when you find what you've been searching for, I'll be by your side and walk you down into your forever. I'll be there for you. Every fall and every rise, every wrong and every right. Ooh, I'll be there for you.
ไม่โดดปวดขามาก
โดด
ไม่โดด
โดด
ไม่เว้ยปวดขาจะตาย